นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะครูจะขึ้นบทใหม่แล้วก็หนังสือเล่มใหม่ด้วยนะคะ นักเรียน วันนี้เราจะเรียนเล่มสองกันนะคะ เล่มหนึ่งเราเรียนจบหมดแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนไปหยิบหนังสือเล่มสองมานะคะ เล่มที่คุณครูเพิ่งแจกไปตอนเปิดเทอมจำได้ไหมคะ สองเล่มก็คือเล่มสองนะคะ นักเรียนตรงนี้นะคะ จะเขียนคำว่าเล่มสองนะคะ นักเรียนหยิบสองเล่มนี้มานะคะ ส่วนเล่มหนึ่งเก็บไว้แล้วค่อยเอามาส่งคุณครูนะคะ ที่หกค่ะการหารค่ะ เมื่อเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถหนึ่งหาผลหารและเศษในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก โดยที่ผลหารมีหนึ่งหลักค่ะ สอง หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก โดยที่ผลหารมีหนึ่งหลักค่ะ สาม แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการหารและสี่สร้างโจทย์ปัญหาการหารค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะนักเรียนมาดูตัวอย่างค่ะ ในหน้าต่อไปจะเป็นร้านขนมเค้กใช่ไหมคะ การหารจะบาจะเป็นการแบ่งออกเท่าๆกันนะคะ นักเรียน อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ ถ้าแม่ซื้อขนมเค้กยี่สิบชิ้น แม่ค้าต้องจัดขนมเค้กใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันให้หมดพอดี ต้องจัดกล่องละกี่ชิ้น แบบถ้าเป็นประโยคแบบนี้นะคะ คือจำนวนมากๆ แล้วมาแบ่งใส่เท่าๆกันจำนวนมากๆ ก็จะเป็นวิธีอะไรคะ วิธีหารนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย หกจุดหนึ่ง ความหมายของการหารวงเล็บหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้าห้าค่ะ พร้อมกับหยิบดินสอมาด้วยนะคะ หนังสือของเราก็คือเล่มสีม่วงใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะควรจะเรียกเล่มสีม่วง แบบฝึกหัดของเราก็จะเรียกว่าเล่มอะไรคะ เล่มสีขาวใช่ไหมคะ วันนี้หยิบเล่มสีม่วงขึ้นมาก่อน เปิดไปที่หน้าห้านะคะ พัฒนาความรู้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ขนมเค้กใช่ไหมคะ ครูมีขนมเค้กสิบห้าชิ้น ขุนช่วยครูจัดใส่กล่องกล่องละห้าชิ้น จัดเสร็จแล้วได้สามกล่องพอดี ก็คือมีสิบห้าชิ้นใช่ไหมคะ แบ่งใส่กล่องกล่องละห้าชิ้น เราก็จะได้สามกล่องพอดีแบบนี้เราจะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์การหารค่ะ มาดูกันค่ะ ขนมเค้กสิบห้าชิ้นค่ะ จัดใส่กล่องกล่องละห้าชิ้น จัดได้สามกล่อง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารก็คือสิบห้าหารห้าเท่ากับสาม ตัวเลขพวกนี้นะคะเราอ่านว่าสิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับสามค่ะ ตรงนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ คือเครื่องหมายหารนะคะนักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะจำไว้นะคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายหารค่ะ สิบห้า เราเรียกว่าตัวตั้งนะคะ และห้าเราเรียกว่าตัวหารค่ะ ส่วนสามเราจะเรียกว่าผลหารค่ะ หรือผลลัพธ์นั่นเองค่ะ สิบห้า หารห้าเท่ากับสามค่ะ เวลาเราดูนะคะ ห้า เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม สาม เป็นจำนวนกลุ่ม การจัดกลุ่มสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม การจัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน โดยกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ให้สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร และแสดงจำนวนกลุ่มที่จัดได้นะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ครูมีขนมปุยฝ้าย สิบสอง ชิ้น แก้วตาช่วยครูแบ่งใส่จาน จานละสามชิ้น แบ่งเสร็จแล้วได้สี่จานพอดี ครูมีขนมปุยฝ้าย สิบสอง ชิ้น แบ่งใส่จาน จานละสามชิ้น แบ่งได้สี่จาน เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารก็คืออะไรคะ สิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับสี่ ใช่ไหมคะ สิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับสี่ สาม เป็นอะไรคะ สาม เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่ม และสี่ เป็นจำนวนกลุ่มนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ครูจัดโดนัท สิบแปด ชิ้นใส่ถุง ถุงละ หก ชิ้น จัดได้ สาม ถุง ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ สาม ค่ะ สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ สาม อะไรคือตัวตั้งคะ ตัวตั้งของเราก็คือ สิบแปด ใช่ไหมคะ ตัวหารก็คืออะไรคะ คือ หก และผลหารก็คืออะไรคะ คือ สาม นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร นักเรียนเตรียมดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ มาดูค่ะ ขนมเค้ก แปด ชิ้น แบ่งใส่จาน จานละ สอง ชิ้น แบ่งได้ สี่ จาน ประโยคสัญลักษณ์การหารคืออะไรคะ คือ แปด หาร สอง เท่ากับ สี่ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ แปด คือตัวตั้ง สอง คือตัวหาร สี่ คืออะไรคะ คือผลหาร ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ซาลาเปาค่ะ มีซาลาเปากี่ลูกคะ มีซาลาเปาเท่าไหร่คะนักเรียน เอานับค่ะ เท่าไหร่คะ สิบ ลูกใช่ไหมคะ ซาลาเปา สิบ ลูก จัดใส่จาน จานละเท่าไหร่คะ จานละ ห้า ลูก จัดได้กี่จานคะนักเรียน จัดได้ สอง จานใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์การหารของเราก็คืออะไรคะ คือ สิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ สอง ค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมเปี๊ยะมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ มี เก้า ชิ้นใช่ไหมคะ แบ่งใส่ถุง ถุงละกี่ชิ้นคะนักเรียน จากรูปภาพถุงละ สาม ชิ้น แบ่งได้กี่ถุงคะ แบ่งได้ สาม ถุง ประโยคสัญลักษณ์การหารก็คืออะไรคะเก้าหารด้วยสามเท่ากับสามใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร ข้อหนึ่งค่ะ ตะโก้หกชิ้น แบ่งใส่จาน จานละเท่าไหร่คะ แบ่งใส่จานในรูปภาพแบ่งใส่จานจานละเท่าไหร่คะสองชิ้นใช่ไหมคะ แบ่งได้กี่จานคะนักเรียน แบ่งได้สามจาน ประโยคสัญลักษณ์การหารก็คืออะไรคะหกหารด้วยสองเท่ากับสามค่ะ ต่อไปค่ะข้อสองค่ะ ขนมชั้นค่ะ ขนมชั้นมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ขนมชั้นมียี่สิบชิ้น จัดใส่กล่อง กล่องละกี่ชิ้นคะ กล่องละสี่ชิ้นใช่ไหมคะ จัดได้กี่กล่องคะ จัดได้ห้ากล่องค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การหารก็คืออะไรคะ คือยี่สิบหารด้วยสี่เท่ากับห้าใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในบทนี้ก็คือการจัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน โดยกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร แสดงจำนวนกลุ่มที่จัดได้เช่น สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ สาม สิบแปด ก็คืออะไรคะ คือจำนวนสิ่งของต่างๆหกก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม และสามก็คือจำนวนกลุ่มค่ะ หรือเราเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือ สิบแปด เป็นตัวตั้ง หาร หก เป็นตัวหาร และสามเป็นผลหารค่ะ สำหรับงานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีขาวนะคะ นักเรียนเล่มนี้นะคะ หน้าสองและหน้าสามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ